ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นค่ะ กล้วยน้ำว้าสองลูกใหญ่ๆ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ข้าวโอ๊ตค่ะ ใส่ข้าวโอ๊ตบดหยาบลงไปเลยค่ะ เวลาบดกล้วยน้ำว้า กล้วยก็จะไม่กระโดดออกจากจานนะคะ จะได้บดง่าย ก็บดกล้วยน้ำว้าแล้วก็ข้าวโอ๊ตให้เข้ากันนะคะ คลุกให้เข้ากันได้ประมาณนี้ค่ะ กล้วยก็ไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป คลุกให้เข้ากันเดี๋ยวก็จะได้นำไปจี่ในกระทะ ใช้เป็นกระทะเทฟลอนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็หยอดน้ำมันลงไปสักเล็กน้อย ทีนี้ก็ตักกล้วยใส่ลงไปค่ะ กดให้เขาแบนๆลง ขนาดก็ตามต้องการได้เลย ใช้ไฟอ่อนนะคะ เป็นขนมกินเล่นที่ทำกินได้บ่อยค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำตาล ไม่ต้องใช้แป้งด้วย ได้ประโยชน์จากข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเขามีโปรตีน แล้วก็มีกากใยสูงด้วยค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกเนี่ย แนะนำให้กินข้าวโอ๊ตเลย นำมาทำขนมแบบนี้ อร่อยด้วย ก็พลิกกลับด้านไปมา พอสุกก็ตักขึ้นได้เลย อันนี้ก็ตักได้แล้ว อันนี้ก็ตักได้แล้วค่ะ เป็นขนมกินเล่นที่ทำง่าย ไม่ใช้แป้ง ไม่ใช้น้ำตาล แก้ปัญหาท้องผูก ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นค่ะ นำไปทำดูได้นะคะ ทำง่ายได้ประโยชน์